สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเช้าสายๆนะคะ วันอาทิตย์นะ วันนี้เป็นพระย่อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักร้อยนะคะ แล้วก็มีหลักพันด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกองค์นะหนูจะแจ้งราคาพระนะคะพี่นะเผื่อบางท่านนะคะ มีคนรอพระหลักร้อยนะคะ ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ 0954678770 นะคะ <coughs> ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ขอประทานอภัยรายการแรกนะคะ เอา800นะคะพี่นะ สีพึ่งนะคะ หลวงพ่อทาบนะ นี่ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะ รายการนี้เลี่ยมกรอบแล้วเช่นเดียวกันนะคะเหรียญหลวงพ่อกวย นี่ เอา750นะคะพี่นะ <coughs> รายการนี้เอา750นะคะ เป็นหลังหนุมานเชิญธงนะคะเหรียญปี21นะนี่นะพระคมๆสวยๆนะ เรียบมาให้แล้วนะคะสำหรับใครบางท่านนะคะ หลายๆคนนะอาจจะไม่ชอบนะคะอาจจะชอบนะพระเลี่ยมมาแล้วนะ แต่ก็อีกอะบางท่านก็ให้แกะกรอบออกก็ อย่างที่บอกนะคะ แล้วแต่นานาจิตตังนะคะ นี่เอา750นะคะ รายการนี้นะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญ พระอาจารย์ฟั่นนะคะอาจารโลนะเลี่ยมกรอบมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ พระอาจารย์ฟั่นรายการนี้เอา800นะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ โอ้โหหลวงพ่อทบนี่สวยนะ นี่ เรียบมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะเหรียญหลวงพ่อทบเอา700นะคะพี่นะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการหลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะ2482รายการนี้เป็นจันโค้งนะคะพี่นะเอา800นะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ แจ้งราคามาด้วยนะคะบางทีเดี๋ยวหนูอาจจะจำไม่ได้นะคะก็ต้องย้อนไปดูในคลิปนะแม่ค้าเองก็พูดตรงๆจำไม่ได้นะ800นะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการพระนางพญานะคะ เอา700นะคะนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะมีลงรักปิดทองให้ด้วยนะคะเอาเพียงแค่700นะ นี่เข่าโค้งนะคะพี่นะ โคตรคุ้มนะใครได้ไปโคตรคุ้มนะ เหมือนได้เปล่านะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะโอ้โหองค์นี้สวยมากนะ นี่ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วนะคะกันเหงื่ออันนี้ไม่กันเหงื่อกันน้ำนะเนื่องจากว่าเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่นะมีตรงนี้มีจีวรมาด้วยนะ หลวงพ่อกวยรายการนี้เอา850นะคะ นี่ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะโอ้โหผิวสวยจังเอา800นะคะซุ้มกอรายการนี้นะคะ พระหลักนะคะเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะพระหลักนะ นี่พิมพ์ลึกๆสวยๆนะหนูบอกก่อนนะราคานี้คือ ราคาเบาๆจริงๆนะเบาๆนะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะมีรอยจานนี้เหรียญโคตรคมนะ เหรียญนี้เอา 1,200 นะคะ นี่ ด้านข้างเหรียญนะเราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะมีอยู่ทั่วองค์นะแล้วก็ นี่ขนาดหนูส่องนะหนูหยิบมาทีแรกนะบอกโหเหรียญนี้สวยจัง รายการถัดมานะคะ พระวิบูลย์วชิรธรรมนะคะ อุตโลนะคะ อุตโลนะ เขียนว่าที่ระลึกนะคะ ปลอดภัยนะคะ รายการเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญ คล้ายเนื้ออัลปาก้านะคะพี่นะ เป็นเหรียญปี10นะคะ ปีค่อนข้างลึกนะ ปี10นะคะ อันนี้เราก็ไม่เคยเห็นนะคะ พระรายการนี้นะ เอาแค่800นะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะคะ รายการนี้เลี่ยมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จันโค้งนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมรายการนี้เอา 1,200 นะคะพี่นะ นี่หน้าพระคมๆสวยๆนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วด้วยนะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อเกษมนะ เหรียญหัวใจหลวงพ่อเกษมนะคะ นี่รายการนี้เอา 1,200 เช่นเดียวกันนะคะ เหรียญหัวใจนะ ถัดมานะคะ เป็นรายการเหรียญนะคะ หลวงปู่เอี่ยมขอโทษนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะ เหรียญหลวงปู่หมุน สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดโอ เหรียญหลวงปู่หมุน เหรียญนี้สวยนะคะพี่นะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่มีต่อโค้ดด้วยนะ ปี08นะคะ ปี45นะคะ เหรียญปี45นะ โอ้โห สวยนะ เหรียญคม กันเหงื่อกันน้ำให้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอา 1,200 นะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะคะ นี่เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะรายการนี้เอา900นะคะพี่นะ ขอค่าเลี่ยมกรอบนะคะขอค่าเลี่ยมกรอบ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงโอ้โห นี่หน้าพระคมนะคะเหรียญนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้เอา 1,200 เช่นเดียวกันนะคะพี่นะ ถัดมานะคะ นี่รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ นี่ เอา 1,200 นะคะพี่นะ จริงๆจะขาย 1,500 นะคะคิดไปนะคะจัดโปรให้ลูกค้าแล้วกันนะคะเอา 1,200 นะ เช่นเดียวกันนะคะเหรียญนี้นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่นะ 1,200 นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะเหรียญ นี่ หน้าเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะลึกๆนะ เอา 1,200 นะคะถัดมานะคะนี่เป็นเหรียญเสด็จพ่อร.5นะคะด้านหลังนะ ก็เขียนลาภผลพุนทวีนะคะอธิษฐานจิตโดยนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมอธิษฐานจิตโดยนะ หลวงพ่อเกษมร่วมปลูกเสกนะคะก็มีโค้ดนะคะปี 35นะคะมีโค้ดด้วยนะ211นะคะพี่นะเลี่ยมกรอบมาแล้วด้วยนะคะ ไม่ใช่ทองคำนะคะเป็นไมคอนนะแล้วก็เป็นเพชรอิตาลีนะคะ ขอโทษเพชรรัสเซียนะ บอกเพชรอิตาลีเดี๋ยวโดนจับนะไม่ใช่เพชรแท้นะคะพี่นะ เพชรรัสเซียนะคะเพชรรัสเซีย ด้านหน้าเป็นเหรียญรูปเสด็จพ่อร5นะคะ เอา 1,000 นะคะรายการนี้เอา 1,000 นี่รายการนี้นะคะกรอบเป็นเงินนะเหรียญเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะรายการนี้ 2,500 นะคะเลี่ยมกรอบเงินนะ นี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะอยู่ทั่วองค์นะเอา 2,500 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะโอ้โห เป็นเนื้อกระไหลทองเช่นเดียวกันนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ รายการนี้เอา 2,700 นะคะพี่นะ 2,700 นะเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะแล้วก็เลี่ยมกรอบนะคะพระเนี่ยจัดโปรให้แล้วนะคะราคานี้นะ นี่เหรียญคมๆสวยๆนะคะ เอา 2,700 นะคะรายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้เลยนะคะ นี่ มา ท้ายคลิปนะคะเหมือนเดิมนะเรามาชมช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ 0954678770 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ นิดนึงนะคะพี่นะใครปิดพานะจะส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะเนื่องจากว่าวันนี้ไปรษณีย์แถวบ้านปิดนะคะพี่นะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ